สวัสดีครับ เช้าวัน พุธนะครับผม วันที่ หกนะครับเดือนพฤศจิกายนนะครับพศสองพันห้า ร้อยหกสิบเจ็ดนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องศรีกรุง ชาแนลนะครับ วันนี้นะครับผมตอน เช้าๆนะครับ ก็ จะพานะครับ เพื่อนๆนะครับผม เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะครับทั้ง เอฟ ซี ใหม่และ เอฟ ซี เก่านะครับ พามาเลาะชมวิวกันนะครับผม ชม ถนน โล่งๆนะครับ ถนนสายศรีสะเกษนะครับไปขุขันธ์นะครับผม นะครับ เส้นทาง สองสองศูนย์นะครับผมเนาะนะครับ วันนี้พาทุกท่านชมบรรยากาศนะครับ รับชมถนนโล่งๆกันนะครับตอนเช้าๆนะครับเช้าวันพุธนะครับเนาะ ก็จะ ลงคลิป ลงคลิปทุกวันนะครับ ทั้งคลิปสั้นและคลิปยาวนะครับเนาะ ก็ ฝากทุกท่านเลยนะครับ ดูคลิปช็อตให้ผมด้วยนะครับผมช็อตคลิปสั้นคลิปยาวนะครับ กำลังใจให้ผมด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้ผมด้วย นะครับ เดือนนี้ก็เป็นเดือนพฤศจิกายนแล้วนะครับ เดือนหน้าก็เดือนธันวานะครับ เดี๋ยวก็ ก็เป็นเดือนหน้าก็เป็นเดือนสุดท้ายนะครับเดือนสิงหาเนาะ ข้างหน้าเขาทำอะไรกันนะครับผมเนาะ น่าจะ ขีดเส้นอะไรสักอย่างใช่ไหม ถนนก็ เริ่มจะ เสร็จแล้วนะครับผมเนาะนะครับ วันนี้ท้องฟ้าแจ่มใสนะครับก็ เข้าหน้าหนาวแล้วนะครับผมเนาะนะครับก็ยังหนาวมากนะครับ หนาวมากนะครับ ก็เริ่มนะครับเริ่มเข้าแล้วนะครับ ก็ทำให้ทางมันแคบลงนะครับ พนักงานกำลัง ขีดเส้นครับ ตีเส้นนะครับตีเส้นกลาง เลยทำให้ถนนแคบลง สี่เลนนะครับผมว่าสี่เลนแล้ว บรรยากาศดีมากนะครับเนาะ ถนนสายศรีสะเกษไปขุขันธ์นะครับ ถนนสองสองศูนย์นะครับ เขาเริ่มตั้งเสาไฟเสาอะไร เรียบร้อยแล้วนะครับเหลือแต่สี เหลือแต่ขีดเส้นกลางนะครับเส้นกลางนะครับ แบ่งเป็นสี่เลนนะครับแบ่งเป็นสี่เลน ไฟ ไฟก็ยังใช้ไม่ได้นะครับไฟ นะครับแค่เขาตั้ง ตั้ เสาไฟไว้เฉยๆนะครับ ก็ยังไม่ได้ขีดเส้นเลยนะ ยังไม่ได้ ยังไม่ได้เปิดนะครับ เพราะมัน ทำยังไม่เสร็จนะครับยังไม่เสร็จสมบูรณ์นะครับ ก็ เป็นสี่เลนแล้วนะครับแต่ยังไม่เสร็จ สมบูรณ์แบบนะครับ คาดว่าจะ เสร็จภายในเดือนนี้แหละ นะครับเดือน จริงๆ ไปหาเดือนธันวาประมาณนี้เลยเนาะ คาดว่านะครับคาดว่าจะเสร็จนะครับ ขอบคุณนะครับผมขอบคุณเพื่อนๆ เอฟ ซี ทุกท่านเลยครับขอบคุณที่เข้ามาดูไลฟ์สดด้านหลังนะครับ ไม่ว่าจะเป็นคลิปสั้นคลิปยาว ขอบคุณทุกๆกำลังใจขอบคุณทุกเลิฟ ไลค์หัวใจ ทุกๆดวงนะครับกำลังใจเป็นสิ่งที่สำคัญนะครับ ให้ เราได้เดินสู้กันต่อไป ทางนะครับถึงแม้หนทางยังอีกยาวไกลนะครับเราก็ต้องก้าวเดินต่อไปนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจได้ลงคลิปใหม่ๆอีกต่อไปนะครับสำหรับวิดีโอตรงนี้ผมก็จะขอ ลาทุกท่านไปก่อนนะครับ ขอให้ทุกท่านจงมีแต่ความสุขความเจริญ ร่ำร่ำรวยกันทุกทุกท่านเลยนะครับ สวัสดีครับ